ก็ ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ บรรยากาศนะครับฝนตกนะครับทั้งวัน วันนี้วันที่24 กันยานะครับผม 24 กันยาพบกันนะครับ ในช่วงของเวลา 4 โมงกว่านะครับ ของวันที่ 24 กันยานี้ ก็หลายท่านนะครับ ก็สงสัยนะครับว่าเราทำรถออกมานะครับ แต่ละคันเรามีกระบวนการเริ่มต้นยังไงนะครับ เรามีกระบวนการเริ่มต้นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมนะครับ การเช็คช่วงล่างนะครับ และการ เช็คระบบนะครับ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ลูกปืน roller นะครับน้ำมันเกียร์นะครับ ผม เช็คเกียร์เช็คเฟืองขับนะครับ ผม เช็คสกรูตั้ง 1 2นะครับ ที่เป็นสาเหตุของการเป็นข้าวเปลือกเป็นข้าวสารนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ คลิปขั้นตอนที่1นะครับ เราจะมาดูที่ การเช็คน้ำมันเกียร์นะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับผม อันดับ2ครับก็จะมาเช็คซีลนะครับ เช็คซีลเช็ค เฟืองนะครับผม เฟือง ตีนตะขาบนะครับผม ก็ ยังใช้งานได้อีก อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ สภาพการใช้งานนะครับ ช่วงล่างลูกปืนนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น3ตลับนะครับ เดิมทีนะครับ เดิมทีเป็น2ตลับนะครับ ดูจากด้านในนะครับ เราก็จะ ไปทำการนะครับ เอา roller นะครับ ขึ้นเครื่องกลึง แล้วก็ทำการ ทำร่อง ปิ้นล็อกใหม่นะครับ เพื่อที่จะใส่ลูกปืนให้ได้3ตลับ นะครับ ครับถ้าตะแกรงนะครับ ถ้ามีซี่ถ้า รู้สึกว่ามันผุนะครับผม มันผุไม่สามารถใช้งานต่อได้ทางร้านก็จะเปลี่ยนให้นะครับ มีการนะครับ เช็คสกรูนอนนะครับผม เช็คสกรูนอนนะครับ จุดต่างๆนะครับ ถ้ามี ตำหนิตรงไหนทางร้านก็จะเปลี่ยนให้ นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้นะครับ จะมีการเช็คสกรูนอนนะครับผมขั้นตอนต่อไปแล้วก็สกรูตั้ง นะครับ ที่นี่ครับ นี่ก็เป็นสกรูตั้งนะครับ มีการเช็คนะครับ อย่างนี้นะครับผมตัวอย่างครับ ถ้ามันแหลมนะครับผมแหลมนะครับ นี่ครับทางร้านก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ หรือว่า เสื้อสกรูตั้งนะครับ ถ้ามันผุนะครับ ผุจนไม่สามารถใช้งานต่อได้ เราก็จะเปลี่ยนให้นะครับ มีการเช็คใบปัดข้าวนะครับผม มีการเช็คใบบัตรข้าวนะครับ สกรู1นะครับ สกรู2ตัวนี้กำลังจะถอดครับ ตัวยาวๆนี่ครับ ไล่ไปทีละ step นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการ ล้างหม้อน้ำนะครับให้นะครับ ล้างหม้อน้ำให้นี่คือ ข้อสำคัญนะครับ เพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่า เครื่องรถเกี่ยวเป็นเครื่องที่ทำงานค่อนข้างหนักนะครับผม เราก็จะมาเปลี่ยนนะครับของเหลวนะครับ พวก กรองโซล่า ล้างกรองดักเศษนะครับ เปลี่ยนน้ำ coolant นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองนะครับ เปลี่ยนกรองนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการล้างแผง oil cooler เช่นกันนะครับ เพราะว่า รถแต่ละคันใช้งานมารู้สึกว่า จะมีเศษจะมี อะไรต่างๆนะครับ ตันอยู่ นะครับ กรองไฮดรอลิกนะครับ ก็เปลี่ยน น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เช็คให้นะครับ ระบบไฟฟ้าเราเช็คให้นะครับ มารูยุงระยางอย่างนี้เราทำให้เป็นระเบียบนะครับ เราทำให้เป็นระเบียบนะครับ ก่อนออกจากเรานะครับผม หลังคาแตกนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ระดับ น้ำมันเพลาขับตู้นวดนะครับผม นะครับ แล้วก็จะทำการเช็คให้นะครับ เช็คให้นะครับ คันนี้นะครับ โมเดลทำสีใหม่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยาก สั่งจองไว้นะครับ ก็เชิญได้นะครับที่ร้านนะครับ หรือว่าจะติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ทิ้งไว้ด้านใต้นี่ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ เพลาตู้นะครับผม ถ้าเป็นรถไถก็จะเป็นคานหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคันนี้ครับ DC 60นะครับ ฝากไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับ